วันนี้เราก็ได้ทำ หางเสือใส่เรียบร้อยครับ หางเสือนี่ จะวัดยังไง ให้มันเอียง35องศา ดูจุดนี้ก่อน ขนานไปกับกระดานเห็นไหมกระดานนี่มันจะได้ฉากกันนะ เสานี่จะให้ดิ่ง ให้ได้ดิ่งกับพื้นโลก นะ อันนี้ด้านหน้า ลมก็จะพัดมาข้างหน้า เสา หางเสือนี่ ถ้าตอนเราทำจริงมันจะต้องอยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้นะ ให้มันขนานไปกับโต๊ะ ปลายหางนี่ต้องต่ำลงมาสัก10 เซน กะระยะ10 เซนก็ประมาณนี้ นะมันนิดเดียวนะ10 เซนนะ แค่นี้เอง10 เซนนะไม่เยอะ นะ ตอนให้ได้ระดับน้ำต้องอยู่อย่างนี้นะ ตอนนี้มันตกมามันจะไม่ได้ระดับนะ ต้องอยู่อย่างนี้ถึงจะได้ระดับมัน นะ แกนนี้ต้องให้ระดับด้วย ระดับน้ำจับ นะ ต้องให้ได้ระดับกัน นะ ตอนนี้10 เซนตอนนี้90 องศา ต่ำมา10 เซน นี่จะอยู่ระดับนี้ ตอนทำก็ให้มันได้90ให้ได้ระดับน้ำ นะ แต่ตอนปล่อยก็ ช่างมัน มันห่างจากนี่ แค่10 เซนห่างจากนี่มาที่10 เซนนะ เวลา พับขึ้นไปมันจะพับนี่ มันติดต้นไม้ไงปกติมันให้ตรงอย่างนี้ ตรงกับหน้าใบพัด นะ เดี๋ยวเราไปหา ไม้มาใส่หาง หรือว่าจะเอาอะไรดี เอา นี่ดีไหม เดี๋ยวใบก็เราจะทำอีกที กันฟ้าผ่า 20-25 เซนได้ การฟ้าผ่าเราก็สวมใส่เข้าไป สวมใส่ลงไป แล้วก็ล็อกด้วย อะไรตัวรัดเหล็กอะ ตัวรัดเหล็ก ตัวนี้หางก็ตกมาสัก10 เซนได้ ตัวนี้ต้องให้ได้ฉากกันด้วยนะ ต้องให้ได้ฉากกัน ได้ฉากระดับพื้นโลก ตอนฉากมันอยู่อย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกนิดเดียว10 เซนนิดเดียวเอง มาให้มันระดับ นี่ด้านหน้ากังหัน ด้านข้าง ขนานไปกับโต๊ะ ด้านหน้ากังหันลมก็เชิดหน่อยเชิดขึ้นหน่อย นะ เชิดขึ้น4 องศา แล้วแต่เราจะทำความสะดวกของเรา เรายึดไหนก็ได้ยึดนี่ก็ได้ยึดนี่ก็ได้ ยึดนี่ก็ได้ นี่ตัวนี้ยึดนี่ก็ได้นี่ยึดนี่ แล้วแต่เราจะทำเราจะยึดตรงไหนก็ได้ นะ ก็ลองไปทำดู คู่มือก็ ไปหาโหลด ใน Facebook ผม ก็ไปหาโหลดเอา โหลดไปให้แล้วหาดูเอา นะ Facebook ก็ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั่น นะ คนไม่รู้ก็ ขอ Facebook ขอ Facebook เวลาดูอะไรก็ดูให้มันทั่วถึงหน่อย ดูคำบรรยาย นะมีบอกอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาหางมาใส่ใหม่ ใส่ ใบเราก็ ใบนี้เราใช้นี่ครับ ถังกะลอน6 ใบเลย นี่ ทาสีไว้แล้ว ใบ90 เซน ใส่6 ใบเลย ยาว90กว้าง20ตัดหัว10 เซน10 เซน ทางโน้นถางมา20 เซน นะ ได้ นี่ จากนี่ไปถึงนู่น90ไร่ไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ดูอีกที อะไรกันอีกอะ เจองูกินไง ไปหาดาวน์โหลดกันครับ ใน Facebook กับของอาจารย์ดังๆน่าจะเป็นเล่มเดียวกันน่ะแต่ของอาจารย์เขามาปรับปรุงใหม่ ของผมก็ไปดาวน์โหลดเอาเลย ดาวน์โหลดมาอยู่ใน Facebook ผมแล้ว นะ ทั้งหมดก็100 หน้า100 หน้าอ่านกันไม่ไหวภาษาอังกฤษด้วย ต้องไปแปลเองครับ5 ขด5 เฟสห่างๆ5 เฟส ชาร์จที2 ขด 2 ขดนี่นะ ตรงล่างนะ ชาร์จหมุนไปมันตึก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 5 ขด นะ อะไรกัน เห็นงูไง แม่กี้เดินไปเจองูที่ได้ แต่หาไม้ตีก็ตีไม่ทัน หนีไปก่อน เดี๋ยวเราจะออกตรงนี้ นะ นี่มันตรงเปล่ารู้ไม่ตรงยังไม่ตรง ตรง ตอน ข้างในนี่ไม่แน่ใจถ่ายจะใส่ PVC ด้วยป่ะ เดี๋ยวเราไปหาดูอีกที อะไรกันเนี่ย5 เฟส 500 วัตต์ ถ้าลมแรงๆอาจจะถึง 2,000 วัตต์ กังหัน ชาร์จเก็บในแบตเตอรี่ 12 โวลต์ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำ หางเสือใส่เรียบร้อยครับ หางเสือนี่ จะวัดยังไง ให้มันเอียง 35 องศา ดูจุดนี้ก่อน ขนานไปกับกระดานเห็นไหมกระดานนี่มันจะได้ฉากกันนะ เสานี่จะให้ดิ่ง ให้ได้ดิ่งกับพื้นโลก นะ อันนี้ด้านหน้า ลมก็จะพัดมาข้างหน้า เสา หางเสือนี่ ถ้าตอนเราทำจริงมันจะต้องอยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้นะ ให้มันขนานไปกับโต๊ะ ปลายหางนี่ต้องต่ำลงมาสัก10 เซน กะระยะ10 เซนก็ประมาณนี้ นะมันนิดเดียวนะ10 เซนนะ แค่นี้เอง10 เซนนะไม่เยอะ นะ ตอนให้ได้ระดับน้ำต้องอยู่อย่างนี้นะ ตอนนี้มันตกมามันจะไม่ได้ระดับนะ ต้องอยู่อย่างนี้ถึงจะได้ระดับมัน นะ แกนนี้ต้องให้ระดับด้วย ระดับน้ำจับ นะ ต้องให้ได้ระดับกัน นะ ตอนนี้10 เซนตอนนี้90 องศา ต่ำมา10 เซน นี่จะอยู่ระดับนี้ ที่ตอนทำก็ให้มันได้90ให้ได้ระดับน้ำ นะ เดี๋ยวตอนปล่อยก็ ช่างมัน มันห่างจากนี่ แค่10 เซนห่างจากนี่มาที่10 เซนนะ เวลา พับขึ้นไปมันจะพับนี่ มันติดต้นไม้ไงปกติมันให้ตรงอย่างนี้ ตรงกับหน้าใบพัด นะ เดี๋ยวเราไปหา ไม้มาใส่หาง หรือว่าจะเอาอะไรดี เอา นี่ดีไหม เดี๋ยวใบก็เราจะทำอีกที กันฟ้าผ่า20-25 เซนได้ การฟ้าผ่าเราก็สวมใส่เข้าไป สวมใส่ลงไป แล้วก็ล็อกด้วย อะไรตัวรัดเหล็กอะ ตัวรัดเหล็ก ตัวนี้หางก็ตกมาสัก10 เซนได้ ตัวนี้ต้องให้ได้ฉากกันด้วยนะ ต้องให้ได้ฉากกัน ได้ฉากระดับพื้นโลก ตอนฉากมันอยู่อย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกนิดเดียว10 เซนนิดเดียวเอง มาให้มันระดับ นี่ด้านหน้ากังหัน ด้านข้าง ขนานไปกับโต๊ะ ด้านหน้ากังหันลมก็เชิดหน่อยเชิดขึ้นหน่อย นะ เชิดขึ้น4 องศา แล้วแต่เราจะทำความสะดวกของเรา เรายึดไหนก็ได้ยึดนี่ก็ได้ยึดนี่ก็ได้ ยึดนี่ก็ได้ นี่ตัวนี้ยึดนี่ก็ได้นี่ยึดนี่ แล้วแต่เราจะทำเราจะยึดตรงไหนก็ได้ นะ ก็ลองไปทำดู คู่มือก็ ไปหาโหลด ใน Facebook ผม ก็ไปหาโหลดเอา โหลดไปให้แล้วหาดูเอา นะ เฟซบุ๊กก็ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั่น นะ คนไม่รู้ก็ ขอ Facebook ขอ Facebook เวลาดูอะไรก็ดูให้มันทั่วถึงหน่อย ดูคำบรรยาย นะมีบอกอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาหางมาใส่ใหม่ ใส่ ใบเราก็ ใบนี้เราใช้นี่ครับ ถังกะลอน6 ใบเลย นี่ ทาสีไว้แล้ว ใบ90 เซน ใส่6 ใบเลย ยาว90กว้าง20ตัดหัว10 เซน10 เซน ทางโน้นถางมา20 เซน นะ ได้ นี่ จากนี่ไปถึงนู่น90ไร่ไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ดูอีกที อะไรกันอีกอะ เจองูกินไง ไปหาดาวน์โหลดกันครับ ใน Facebook กับของอาจารย์ดังๆน่าจะเป็นเล่มเดียวกันนะแต่ของอาจารย์เขามาปรับปรุงใหม่ ของผมก็ดาวน์โหลดเอาเลย ดาวน์โหลดมาอยู่ใน Facebook ผมแล้ว นะ ทั้งหมดก็100 หน้า100 หน้าอ่านกันไม่ไหวภาษาอังกฤษด้วย ต้องไปแปลเองครับ5 ขด5 เฟสห่างๆ5 เฟส ชาร์จที2 ขด2 ขดนี่นะ ตรงล่างนะ ชาร์จหมุนไปมันตึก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 5 ขด นะ อะไรกัน เห็นงูไง แม่กี้เดินไปเจองูที่ได้ จะหาไม้ตีก็ตีไม่ทัน หนีไปก่อน เดี๋ยวเราจะออกตรงนี้ นะ มันตรงเปล่ารู้ไม่ตรงยังไม่ตรง ตรง ตอน ข้างในนี่ไม่แน่ใจถ่ายจะใส่ PVC ด้วยป่ะ เดี๋ยวเราไปหาดูอีกที อะไรกันเนี่ย 5 เฟส500 วัตต์ ถ้าลมแรงๆอาจจะถึง 2,000 วัตต์ กังหัน ชาร์จเก็บในแบตเตอรี่ 12 โวลต์ โอเคนะครับ เอาวันนี้เราจะมาพูดเรื่องหางเสืออีกหน่อยนึง นะ หางเสือเราก็ใช้ ฝาถังกระลน200 ลิตร ไม่ได้ฝาแล้วก้นถัง ตัดออกมานะทาสีใหม่นี่เหล็กโผล่มาก็ ทำเผื่อไว้ใส่อย่างอื่น ใส่ไม้กระดาน พอดีไม้กระดานไม่มี ไม่อาจก็ แพง มีไอ้ถังกระลอนนี่ของมีอยู่แล้ว เราก็ใช้ถังกระลอนนะ เดี๋ยวบอกตรงนี้ ตรงนี้นะ เหล็กนี่ยาว27 เซน ข้างล่าง20 มิล สูงมา 100 มิล100 มิลก็10 เซน อันนี้มา57 มิล ก็คือ 5.7 เซน 5.7 มิลนั่นเอง 5.7 มิลนะ หรือว่าจะใช้เหล็กแผ่นก็ได้ เหล็กแผ่น10 มิล ตัดให้มันเป็นรูป นี้เลย ส่วนท่อนี่ก็มาเชื่อมติดนี่ นะ ดูแบบอีกทีได้ ข้างล่าง20 มิลนะ ขึ้นมา10 เซน มาหามุมนี้ นี่มาหามุมนี้10 55.7 เซนติเมตร57 มิลนั่นเอง นะ ท่อนี่ก็คือ27 เซน ท่อนี่ก็มาเชื่อมติดไว้ยาวขึ้นไปข้างบน นะ เชื่อมติดนี่ นะ ปกติมันเป็นแผ่นเดียวตลอดอ่ะแต่พอดีเราไม่มีของ เราต้องใช้แบบนี้ นะ ง่ายไงเอาอย่างนั้น เราว่าตามง่าย นะ ส่วนนี้ ให้แบ่งเป็น4 ส่วน เส้นขนาน180 องศาจะวางทาบอย่างนี้ นะ180 องศา90จะอยู่อย่างนี้90หันไปงน หันหน้าไปงน ขีดเส้นลงมา ลงมานี่ ทำได้ตรงกัน เบี่ยงจากนี่ไป35 องศา คือเบี่ยงองศาเนี่ยเบี่ยงจากข้างบนลงไปนี่35 องศาอยู่แถวนี้นะก็ให้มันตรงนี่ นะ มันก็ตรงตรงนี้ นะ นะ ก็ทำเหล็กก็ทำ แบบนี้ได้ตัดเหล็ก ให้เท่ากันนี่เลย แล้วคุณก็มาแปะไว้ที่3 องศา35 องศา วัดจากนี้ไป35 องศา นะ แล้วก็แปะติดแล้วก็เชื่อมออกมานะ ง่ายๆ ตอนนี้หางเสือเราก็ใส่ละ ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เกินออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยมัน ตอนนี้มันจะขนานได้ไง ที่ว่าตกมา10 เซน นะ ตอนนี้มันก็ขนานกับโต๊ะนะ ไปดู ทางหน้ากังหันลมแล้วก็ ไปหันไปหางไปทางหางนะ หางมันจะห่างมาแค่10 เซนนะ ปกติมันจะ ขึ้นไปอย่างนี้นะ ขนานไปกับโต๊ะนะ ขนานไปกับโต๊ะ มันจะตกมา10 เซน นะ ตกมานิดเดียว10 เซนนิดเดียวไม่เยอะ นะ ส่วน จะให้ได้ตามแบบ จะมีระดับจับนะ ระดับจับตอนที่มันยังไม่ตกมา10 เซนนะ มันตับก่อน ที่มันจะตกมา10 เซน นะตกมา10 เซนอยู่อย่างนี้นะขึ้นไปอยู่อย่างนี้ นะให้มันได้ระดับน้ำเหมือนกัน นะ เหล็กนี่ต้องให้ได้ระดับกัน นะ ก็มีแค่นี้ เวลาหันมันหมุนมันก็จะพับ ลงมาทางนี้ นะ อันนี้ ใบพัดมันก็จะพับหันมาอย่างนี้หันมาอย่างนี้ มันหันไม่ได้เพราะเราล็อกไม่อยู่ นะ ถ้าพับขึ้นไปมันจะพับขึ้นไปอย่างนี้สมมติเลยหันอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้ นะ เบนขึ้นไป นะ พอดีที่ไม่โล่ง ที่คับแคบ ไม่เป็นไร นะ เราดูได้